สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ อ่ะวันนี้ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นเกมทีมชาติอยู่นะครับก็หลักๆวันนี้ที่เน้นก็จะเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับโปรแกรมทีมใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับผม อ่ะไม่รอช้าแล้วกันนะไปดูที่คู่แรกนะครับเป็นเกมระหว่าง สวีเดนครับจะพบกับแอลเบเนียนะครับผม ก็สวีเดนครับอุ่นเครื่องรอบนี้เกมที่แล้วแพ้ให้กับโปรตุเกสไป ถล่มทลายเลยนะครับสองต่อห้านะครับส่วนทางฝั่งของแอลเบเนียก็ เช่นกันนะครับ แพ้กับชิลีไปศูนย์ต่อสามเลยนะครับผมถึงแม้ว่าที่ผ่านมาในผลงานค่อนข้างดี นะครับในการเล่นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับแล้วก็อะไรต่างๆนานาแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยราบคาบเลยนะครับเหมือนกับสวีเดนนะครับผลงานในยูโรรอบคัดเลือกที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะโอเค นะครับแต่ว่า ตอนนี้ ก็ต้องบอกว่าที่ผลงานไม่ดีเกมก่อนเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า ขุมกำลังสู้ไม่ได้นะแล้วก็ชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าให้โอกาสรองนักเตะใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะครับผม เกมนี้เช่นกันครับผมคิดว่าด้วยสัปดาห์ที่เกมเนี้ยเป็นสัปดาห์สุดท้ายก่อนจะกลับไปสู่เกมลีกเนี่ยผมคิดว่า เหมือนกันครับเกมนี้ผมเชื่อว่าทั้งสองทีมก็น่าจะเน้นการให้โอกาสตัวผู้เล่นสำรองหรือว่าดาวรุ่งหน้าใหม่ๆเป็นหลักเหมือนกัน ถึงแม้ว่าสวีเดนจะชื่อชั้นดีกว่าแต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่ชนะนะครับอาจจะจบที่การเสมอกันก็เป็นได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกคือวันนี้นักเตะน่าจะไม่ใช่ชุดใหญ่ทั้งคู่นะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องของแฮนดิแคปเนี่ยเขาให้สวีเดนเหนือกว่าอยู่หนึ่งชั้นนะครับผมคิดว่าอาจจะสูงเกินไปคิดว่าอย่างเงี้ย ให้ลองดีกว่านะครับถึงแม้ก็ ถึงแม้ว่าจะแพ้สำหรับแอลเบเนียก็ไม่น่าขาดเผลอๆก็อาจจะจบที่พอเสมอก็เป็นได้ดังนั้นผมให้เชียร์ที่แอลเบเนียดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่เกมระหว่างไซปรัสเจอกับเซอร์เบียนะครับ ไซปรัสอุ่นเครื่องเกมที่แล้วนะครับเสมอกับลัตเวียมา หนึ่งหนึ่ง นะก็ถือว่าโอเคแหละชื่อชั้นใส่ภาพทีมค่อนข้างสูสีอยู่แล้วก็ไม่แปลกที่จะจบแบบนั้นนะครับส่วนเซอร์เบียโอ้โหอันนี้ราบคาบเลยนะครับเจอรัสเซีย เก็บกดมานะเล่นถล่มไป สี่ศูนย์ เลยนะครับจริงๆผลงานช่วงหลังเซอร์เบียไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทั้งในอุ่นเครื่องทั้งในยูโร รอบคัดเลือกที่ผ่านมานะครับเพราะว่า ไม่ชนะมาก็สองสามเกมติดแล้วนะครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเกมนี้ต้องบอกว่าเจอกับไซปรัสที่ต้องบอกว่าชื่อชั้นเป็นรองดีกรีก็เป็นรองนะผลงานก็ไม่ได้ดีด้วยนะครับ วันนี้ต่อให้เซอร์เบียจะใช้ตัวผู้เล่นสำรองหรือว่าแข้งใหม่ๆผมยังยังเชื่อว่า วันนี้ก็ยังภาษีดีกว่านะครับต่อให้จะเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ full team ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่าเกมนี้เซอร์เบียชนะได้นะครับส่วนจะเก็บ ผลที่ต้องการได้หรือเปล่ากับกำแพง หนึ่งจุดห้า ก็ ต้องลุ้นกัน แต่ว่าผมคิดว่าวันนี้ยังน่าเชียร์ที่ เซอร์เบียนะครับผม สรุปแล้วนะครับสองคู่วันนี้ที่เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมีในส่วนของ อ่ามีเซอร์เบียนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น อ่าแอลเบเนียนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ